หรือว่าจบแล้ว
ยังนะ
ยัง
ยัง
เดี๋ยวเรา
ปึ๊บ What the fuck เหี้ยไปไม่ได้ หรือว่าต้องพังกระจกสักบาน เราออกไปหรือเปล่า
เฮ้ยเริ่มเป็นรอยร้าว เนี่ยอ๋อผมเริ่มเป็นรอยร้าว
อืม
อ๋อนี่ไงทางนี้ทางได้ที่ทางนี้ไปได้เนี่ย
เออเนี่ย
เออมันติดอะไรมันไปไม่ได้มันติดหัว
เฮียมันติดตะเกงเฮีย โอ้
ต้องกดพร้อมกันอ่ะ ผมไม่มีปืนผมจะไม่ไปก่อน
นี่ไง หายละ
ตัวสวยนะสุดท้ายอ้าวไม่มีแล้วนี่นะ
เฮ้ยพี่มีอยู่ อืม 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 ลากหัวคมๆแตก <laughs> ยังออกไม่ได้เลย
พี่ต้องกดพร้อมกันพี่
ใช่พร้อมกันแหละพร้อมกันจริงๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยออกไม่ได้จริงมัน
เอ็กบาร์คอนโทรลเพื่อน โอ้โห เอ็กบาร์คอนโทรลพร้อมกันเลยเพื่อน
ต้องกดพร้อมกันเลยอ่ะ
นี่กูต้องขับรถไปหาบ้านไปบ้านมึงไหมเนี่ย
พร้อมกันเลยพี่ ได้นะพี่
ติดเหี้ยเลย
พร้อมกันมันต้องพร้อมกันพี่ก็พร้อมกันเลย พร้อมกันแบบเป๊ะ
เนี่ย พร้อมกันเลยเพื่อนพร้อมกันแบบพร้อมกันจริงๆอ่ะ
ๆนะพี่เอาพี่เอามานะพี่กดกระโดดก่อนแล้วค่อย control มันจะไปไม่ได้ พี่ต้องกดพร้อมกันเลย
พร้อมกัน
โอ้ เทคนิคลับ อุ้ยเชี่ย
ไม่มีใครก็
เฮ้ยเชี่ยผี
เหี้ย
เหี้ยมึงตีลังกา เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย พื้นที่เคลียร์
ไม่มีโคล่าไหนวะเนี่ยมีแต่
โคคาโคล่า
กินไม่ได้ครับครับล่ะ
ประตูไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อันนี้เหรอไม่ใช่
จะจบอะยัง
เออโคตรนานเลยเกมนี้เนื้อเรื่องโคตรนาน เนื้อเรื่องไม่เข้าใจเปิดมาให้ยิงผี
ไป แล้วอย่างนี้มีปืน
โอ้โหทางโคตร
เก็บไปแล้ว
โอ้โหทาง โอ้โห
ไอ้คางอะไรมาละ
แล้วเราไปไงนี่
ไปไงอ่ะ
อ๋ออ๋อปลากลัว
อ๋อนี่ไง
เอาแล้วติดเลยเนี่ย อ๋อเข้าใจละอ๋อมันติด
ติดแหละ
อ๋อปลากลัว มาติด
ไปเร็ว ไปอยู่เร็ว อ๋อหล่น <laughs> ไปเร็วไปเร็ว
ผ่านแล้ว
กระโดดไปยังไงอะตรง
โดดเลยโดดเลยโดด
กระโดดเลยพี่
กด control ขึ้นมาก็โดดเลย กด control ก่อนเพื่อนเอา control ขึ้นก่อน
เอาทำไมพี่ไม่มากระโดดฝั่งเนี้ย
โดด
อ๋อ
เอา
ไปยะ ไปยาวแล้ว
โดดเลยโดดเลย
โอ้ just go
พี่โซเหลือ22ละอ้าว
หลุด
หลุด
เอาเรียบร้อย
ทำไมช่วงท้ายหลุดกันบ่อยจังอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์ delay เฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่ใครนี่
ระวังเข้าพี่
แตก
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อ่ะ
ผมกลายเป็นคนเท่าไหร่
วันหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้เราดาวไปแล้ว
ต้นดาวแล้วอ๋อ มันช่วยกันไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ทางให้พี่ เคลียร์ทางให้
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากให้กำลังใจผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกับผมด้วยนะ นี่ก็ได้เล่นละ Cry of Fear หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้เล่นนะทุกคน ตบตบ ตบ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 
โหใครฝับอะไรยับเลยนั่นน่ะ
เออถือปืนไม่ได้ข้างบนอ่ะ อ๋อไม่ตายอ่ะ
อืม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  อ่ะเข้ามาหมดอืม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 ตุยหลังตุยหลัง มีกระสุนปืนไหมเนี่ยกูจะตายหาแล้ว
ไม่มี
โอ้ shit ใครมีไซลิงบ้างอ่ะพี่คนหนึ่ง
ไอ้บอบบี้เลยทางนี้ไปมาทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ไม่มีใครเลี้ยงอ่ะ
โอ้
เออ
ตายซะอืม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 
ปรับช่วยอยู่พี่
เอาแล้วคือทางนี้เหรอทางนั้นก็ไปได้นี่
ตีแล้ว เออต้องไปทางนี้ เขากด E ไม่ติด กด E ติดไหม
แต่ก็ไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่
ไม่ติด
ต้องตามเมื่อกี้ทางนี้ที่กูบอกเมื่อกี้
ประตูนี้ ทางโลคือ ตีเราโคตรตึงอ่ะเล่นกัน โคตรนาน กูเห็นบางคนก็ตัดตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยไอตอนรถไฟอ่ะแล้วเขาค่อยมาต่อ <laughs> ตีเราเล่นต่อเลย เฮ้ย
เป็นไหมพี่
อ่า วันถึงเวล2ตอนนี้ กูตัวระเบิดไปแล้ว B1 B2 กำลังจะตามมาโอเคผมได้รับการฮีน
กำลังชู
เฮ้ยประตู ไม่มีของให้เก็บไหมตรงนั้นโอ้ปืนโดเนท
เอาล็อกเอาล็อก
อ๋อ is lock เฮ้ยประตูนะ ตรงนี้เลย
ไม่เป็นตัวไหนวะ
เฮ้ยปืนเต็มเลย
อ๋อเป็นตัวไหนอะ
ปืนเต็มเลย
อ่าไปไหนกันอ่ะ อ๋อ
อ๋อ ได้ไปทางไหน
ไปลงม่วง
ต้องไปทางไหนต้องกลับไปเหรอ
ไปม่วง
เดี๋ยวนะ มันมีกี่ทางอ่ะเดี๋ยวต้องดู
อ๋อนี่ไงมีทางนี้ด้วย
โอเค
อ๋อนี่ไงทางนี้ทางนี้
กำลังไป
เอาทางนี้ก็นี่เอ้ย we not need to go back เอาไม่ใช่ทางนี้เฮียทางไหนวะออกไปซ้ายปะ ทางซ้ายปะ นี่ไงทางซ้าย
ไม่น่าจะทางนี้แหละ
ไปเรื่องเยอะฝากด้วย
ตบเลยตบเลยตบเลยตบ เสียงอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยเสียงเลื่อยก็
อ้า อีเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
อู้
อือ
วัน มันเริ่มใหม่ให้ตรงเนี้ย ใช่ไหม อันนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ ฮัลโหลฮัลโหลใช่ไหม
อืม
ใช่ chapter นี้หรือเปล่า
ทำอะไรวะ
เมื่อกี้มันขึ้นว่า chapter 12อะ
เอ้ยกู เอาแล้วกูยังไม่ได้เข้าเกมเลยน้องๆเอกกูเข้าเกม
อะแล้วนี่ใครอะ เนี่ยอันโนนนี่ใครวะน้องโชคเนี่ยเหรอ อันนี้ไงมึงมาแค่นี้ป่ะวะ
ถูกไหม
อ๋อตัวมึงไปเลย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ To the end and the beginning อ๋อใกล้จบแล้วเนี่ย chapter สุดท้ายแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
รู้ได้ไง
กูดูใน Cry of Fear Wiki นี่ไง มันเริ่มให้เราใหม่หมดเลย
เฮ้ยวันเดียวเออเกมไม่สั้นจริงว่ะวันเดียวจบแล้ว เนี่ยต้องเจอบอสแน่เลยว่ะ เนี่ยกูดี
เดี๋ยวกูขอไปดื่มน้ำแป๊บนึงไอ้เหี้ยโคตรหิวน้ำ
กินอะไร กูตาย ใครเลือดร้อยอะสู้ๆนะอ้าวตาย เราโชคเงียบอ่ะ ก็เก็บกระสุนไว้ตัวซีเวอร์เดี๋ยว อ๋อเนี่ยเอ็น มันตายไปเลยมันรู้สึกมันไม่กระทบ
อยู่ไวโม มาละ มาละ เกียร์โซ
กูตาย มันบักได้ยังไงวะเนี่ย
อืม
ฝากสารต่อเลยเพื่อน
กูแตก
อ่า
เรียบร้อย กู AFK ไปดื่มน้ำมาแป๊บเดียวเองตายหมดเลย
นึกว่าจะได้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นบั๊กอยู่นึกว่าจะได้
อุ๊ย ปืนเยอะอยู่นะแถวนั้น ตบตบ
ข้างหน้าเจอมันออกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว กูแตกกูแตก อู้
ระเบิด
เรียบร้อย ใครวิ่งหนีผีอ่ะ เรียบร้อย
กูตายกูตาย
ใครกระโดดแล้ววิ่งหนีผี
ต้องเก็บคนละปืนอ่ะ
เลย ไม่